สวัสดีเพื่อนๆสมาชิก ทั่วหน้ากันครับ วันนี้พวกเราทีมงานท่อแรงดันร้านสมหวัง อยู่กันที่บ้านคุยเชือก เขตอำเภอโกสุมพิสัย มหาสารคามครับ วันนี้ติดตั้งท่อแรงดันรุ่น แปด ออก หก หมุนขวารุ่นท็อปยาวรวม แปด เมตรนะครับ ติดตั้งพร้อมชุดแท่นเครื่องยนต์ Honda ขนาด สิบสาม แรงครับ เดี๋ยวดูด้านบนด้วยกันนะครับ ชุดนี้เป็นเครื่องยนต์ Honda ขนาด สิบสาม แรง พร้อมชุดแท่นเครื่องของทางร้านสมหวังเรานะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูกลางน้ำด้วยกันครับ
ขุดไหมขุดลงไง
อัตราการไหลมาประมาณนี้เชียวครับ กับสายส่งขนาด หก นิ้ว รายละเอียดเพิ่มเติม สมาชิกท่านใดสนใจโทรคุยกันครับ เราร้านสมหวังอยู่ตลาดสามงาม อำเภอหันคาจังหวัดชัยนาท ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด ห้า สาม ศูนย์ สาม เจ็ด ท่อแรงดันคุณภาพจัดส่งทั่วประเทศไทยครับ ขอบคุณครับ วันนี้พวกเราทีมงานท่อแรงดันร้านสมหวังได้รับความไว้วางใจจากคุณพี่ธีรยุทธ์จากคุณพี่ตุ๊กตาเนาะ บ้านคุยเชือกอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามให้ความไว้วางใจท่อแรงดันร้านสมหวังเราครับเยี่ยมครับขอบคุณครับ